สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WARIT DIY
วันนี้เราจะมาแกะดูหัวแร้งกันนะครับผมเป็นของ ยี่ห้อนะครับ HAKKO นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลโมเดลเก้าแปดศูนย์นะครับ จะเป็นแบบปากกานะครับ เป็นหัวแร้งแบบแช่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นก็เป็นตัวยอดนิยมของช่างมืออาชีพนะ ของช่าง พี่ๆน้องๆนัก DIY หลายๆคนนะครับ ผมก็เลยผมเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ สงสัย ว่าเอ๊ะข้างในมันเป็นยังไงนะ มัน มันทำไมแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผม วันนี้เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ อ่าประมาณ สี่สิบแปด กรัมนะ ความยาวรวมจากจากจุดนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับผม ราคาก็อยู่ราวๆ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรื่อยแล้ว เปลี่ยนใหม่เรื่อยแล้ว แต่ว่าตรง <laughs> ส่วนอื่นนี่คือทนมาก ถ้าเป็นแบบยี่ห้อธรรมดาทั่วไปนะครับ พลาสติกจะเป็นเกรดธรรมดานะ เวลาร้อนๆนะ ตรงนี้มันจะกรอบนะครับ มันจะ มันจะเปื่อยเลย บาง บางยี่ห้อมันจะเปื่อยเลยนะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเรายังไม่ได้กดปุ่มตรงนี้นะครับผม มันจะทำงานด้วยไฟ ยี่สิบ วัตต์นะ ตัวนี้ ทำงานด้วยไฟ ยี่สิบ วัตต์ ก็คือเราแช่แบบนั้นนะก็คือทิ้งทำงานแล้วก็ทิ้งไว้ทั้งวันเลย ทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มนี้ ไฟก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับผม แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ควรกดให้เกิน สามสิบ วินะ ไม่งั้นตัวฮีเตอร์จะเสียหายได้นะครับ ตัวที่แพงที่สุดก็คือตัวฮีเตอร์ตัวข้างในนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ อ่า เรามาดูตัวปลายกันก่อนนะครับผม ตัวปลายตัวนี้ว่าจะมี อะไรบ้างนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ หนึ่งเลยก็จะเป็นนะครับ ตัวหัวแรงนะครับ ปลายหัวแรงนะ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นปลายหัวแรงที่ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็น ปลอกสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ตัวล็อก นะครับ ปลอก แล้วก็จะมี ปลอกทองแดงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปลอกที่เอาไว้สวมกับตัวนะครับ ตัวหัว บัดกรีของเรานะครับผม แล้วก็จะมีตัวดันปลอกแบบนี้ เพื่อที่จะ ไม่ให้ หัวแรงของเราลงไปลึกเกินไปนะครับ แบบนี้นะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวแท่งฮีเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ของแท้ก็จะมีเขียนคำว่า HAKKO แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืน แล้วก็แกะข้างในให้ดูต่อเลยนะครับ เดี๋ยวแท่งตรงนี้เสียหายแล้วจะยุ่ง เปิดออกมาแล้วข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว micro switch นะ micro switch แล้วก็ตัวฮีเตอร์ของเรานะครับ ตัวฮีเตอร์ของเรา ตัวนี้เป็นแบบสามสายนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นถูกจะเป็นแบบสองสายนะ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นอย่างดีอย่างแพง อย่างของยี่ห้อนี้แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบสามสายนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ข้างในก็ไม่มีอะไรนอกจากนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็น ถึงบอกว่าตัวที่แพงที่สุดก็คือตัวฮีเตอร์ตัวข้างในนี้ครับ อะไหล่ทุกชิ้นของยี่ห้อนี้สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าซื้อมาประกอบเอาผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าจะแพงกว่าซื้อตัวใหม่นะครับ โอเค วันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงแค่นี้นะครับ เป็นคนขี้สงสัยนะ ก็เลยเอามาแกะให้พี่พี่ๆน้องๆดู เดี๋ยววันหลังจะเอาตัวอีกอีกตัวหนึ่งของอีกยี่ห้อหนึ่งมาแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็พี่ๆน้องๆก็จะตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับว่า เอ๊ะควรซื้อของแพงไปเลยแบบนี้ หรือว่าจะซื้อตัวถูกๆมาลองดูก่อนนะ ว่ามันแตกต่างกันไหม แตกต่างกันยังไงนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง WARIT DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ